ต่อกันภาค2เลยค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ออย คราฟพวกเตาเผา เหล็ก แล้วก็เริ่มสร้างบ้านฟางแล้วนะคะ เอาแบบแค่พออยู่อ่ะ <laughs> ตามลำพังเลยเนี่ย ตอนนี้พัฒนาการมีบ้านฟางอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็มีโต๊ะคราฟค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโต๊ะคราฟพี่ออยเนี่ย มีอะไรอยู่บ้างนะ อยู่บ้านโอโถงมา แล้วก็ถุงนอน ถ้าเกิดว่าโดนสัตว์ฆ่าตายอ่ะ เรามาเกิดที่ถุงนอนที่บ้านเราได้ ไม่งั้นเราจะไปเกิดตรงอื่นไงทุกคน นี่เป็นตู้ มีอยู่ตู้หนึ่ง แล้วก็มีกล่องเก็บของ นะคะ แล้วก็เตาย่างปลา เดี๋ยวพี่ออยจะต้องมีโครงการนี้นะคะทุกคน ไปล่าเจ้าสามเขา ซึ่งพี่ออยจะต้องเลือกผลไม้ มันกินผลไม้ค่ะ ไทรเซราทอปเนี่ย มันเป็นสัตว์กินพืชค่ะ มันมีความแบบ อึด เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราจะต้องใช้มันเป็นพาหนะ แล้วเรา ก็ต้องคราฟอาวุธที่จะ มีปืนยาสลบเนี่ยค่ะ พี่ออยคราฟหน้าไม้ได้แล้ว โอ้ย ต้องไปล่าคนเดียวด้วย ดูกล้ามเป็นมัดมัด <laughs> กล้ามเป็นมัดนะคะทุกคน <laughs> ความที่ต้องเอาชีวิตรอดในเกาะอาร์คแห่งนี้ เราจะต้องออกไปล่ากันเลย เรามีผลไม้และหน้าไม้ อาบยาพิษค่ะ มันเป็นยาสลบนาโคติกที่ทำจาก เบอร์รี่ดำอะทุกคน วิ่งลงไปเลยนะ ที่หยุดนี่ไม่ใช่อะไร สตามิน่าหมด หรือหมดแรงนั่นเอง วิ่งเยอะหมดแรง พอตัดมาตรงนี้ พี่ออยวิ่งลงมาแล้วก็ วิเห็นหางโผล่โดออกมานั่นคือ ต้องส่องกล้องดูกันเลยทีเดียว นี่ไง เจ้าสามเขา แต่เวลมันแค่4เองอะทุกคน มันติดบั๊กอยู่ มันติดใต้สะพาน น่าจะเขามันทิ่มใต้สะพานแหละ มันออกไม่ได้ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันจะต้องโดนกินตาย เพราะว่ามันจะมีสัตว์กินเนื้อเยอะแยะไปหมด ดูดิมันออกไม่ได้ แต่ว่าเวลมันโคตรต่ำ สีสวยก็จริงอะนะ เรา ค่อยๆย่องออกไป เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่แข็งแกร่ง ต้องส่องดูก่อน นี่ตัวนี้เวล30 ใช้ได้เลย อยากจับตัวนี้ เพราะว่าไลเวลมันสูงกว่าเพื่อนๆแถวเนี้ย ไปไกลๆเนี่ยมันก็อันตรายเวลาจับอ่ะ พี่ออยลองย่องมาแถวนี้ก่อนนะทุกคน โอ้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 ยเบลอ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  โอ้ไอตัวนี้ไอเจ้า Defense Unit ล่าง2แม่งโคตรร้ายอะ ฆ่าพี่ออยไปรอบนึงแล้วดาบเดียวตายเลย เนี่ยไอตัวร้ายเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเนี่ย มันเป็นหุ่นยนต์สัตว์อ่ะมันไม่ใช่สัตว์ดึกดำบรรพ์อ่ะทุกคนมันเป็น สิ่งที่มนุษย์ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะสร้างขึ้น ซึ่งมันดูบางทีมันก็ไม่ทำอะไรเราอ่ะแต่บางทีมันก็ฆ่าเราอ่ะ และนั่นเฮ้ยเห็นยัง ดูสิ นั่นอะไรวับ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 สเตโกเวล38สวยมาก เดี๋ยววันหลังพี่ออยจะจับมาเลี้ยงแหละตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นขอจับสิ่งที่จำเป็นก่อน พี่ออยไม่อยากไปเดินผ่านหน้ามันใกล้ๆไม่รู้อารมณ์มัน เคยแล้วล่ะบางทีเนี่ย ไปใกล้ๆแม่งฟัดตายดูดิเหล็กทั้งตัวสวยด้วย ก่อนนะ เราอาจจะต้องใช้วิธีอ้อมไปก่อน สัตว์ในป่าตรงนี้ในเกาะอาร์คเนี่ยมีพวกแบบ โอ้โอนั่น เชฟจาราเวลซี่ น้อยจัง ดอนเหรอดอนเวล11ก็ยังน้อยอยู่อ่ะ เราส่องไปอย่างนั้นเองอ่ะในคราวหลังเราจะมาจับมัน ฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเราควรจับสิ่งที่จำเป็นเพราะเจ้าสามเขาเนี่ย มันสามารถที่จะเก็บผักเก็บหญ้าให้เรากินแล้วก็ทำยาพิษให้เราได้ เอ๊ะ โอ้โอ นั่นคือ น่าจะเป็น โอ้หมี ดึกดำบรรพ์ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเข้าไปเฉียดมันเนี่ยจะโดนฟัดไหมเนี่ยดาบเดียว <laughs> ไม่ใช่เล็บกงเล็บเดียวตาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อุ๊ยสเตโกตรงนั้นเราจะปลอดภัยไหมตัดไม้อีกทีเลยนะพี่ออยวิ่งมา ด้านหน้าที่มีน้ำโอ้โอนี่ตัวอะไรกันน่ะ น่าจะเป็น พาชีนะไม่ใช่สามเขานะแต่ว่ามันติดบั๊กติดใต้สะพานอีกแล้วเช่นเดียวกันพาชีนี่ก็เก็บผักได้เหมือนกันแต่เราไม่มีอานเรามีแค่อานเจ้าสามเขาอะ เจเคน เฮ้ยนั่นไง โอ้ยสัตว์เต็มเลยอะ พี่ออยต้องระมัดระวังนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้บ้าง โอ้ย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  ร้อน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  ต้องวิ่งไปแบบแอบแอบไปอ่ะทุกคนเพราะว่า สัตว์ร้ายมันเยอะ เรายังไม่แข็งแกร่งยังไม่มีเกราะเรามีแค่ ผ้าที่เป็นแบบเสื้อกันหนาวเฉยๆ เอ้ย นี่ตัวนี้คือพาชี่เวล28เรายังไม่ต้องการพาชี่นะ ไม่มีหมาด้วยไม่ไปหรอกทางนั้นแล้วตรงนู้นก็ Defense Unit ตัวนี้มันฟัดเราอ่ะ อันตรายหรือเปล่าเนี่ยมันกำลังตีกับเจ้าคอยาวอยู่อ่ะ เฮ้ย เราอาจจะต้อง นี่ไงตัวนี้ที่เราเลี้ยงไว้ทุกคน แต่ว่าถ้าเกิด เจ้า Defense Unit มันกำลังตีกับเจ้าคอยาวเนี่ย เราก็จะไปทางนี้เลย ให้มันสู้รบตบมือกันไปก่อน Defense Unit ก็เหมือนว่าจะทำอันตรายเราเหมือนกันนะ หรือไม่ทำวะ จำไม่ได้แล้ว อุ้ย เจ้าคอยาวบาดเจ็บสาหัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันตายเราจะรีบไปขโมยเนื้อมันเราเป็นสายขโมย <laughs> เพราะตอนนี้อาวุธเรามีแค่หน้าไม้อะ เอาไงดีวะภารกิจคือ มาจับเจ้าสามเขาอันนี้เวล21 30อยู่ตรงหน้าข้างหน้านี่เอง ไปใกล้ๆตรงนี้ ยิงพลาดไปโดนสเตโกแล้วโดนกระทืบตายแน่นอน ขอกินน้ำหน่อยเดินผ่านเพื่อไม่ให้เสียนาฬิกาเราก็จะกินน้ำไปด้วยนะทุกคน เฮ้ย สามเขามันตายแล้ว เนื้อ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  พี่ออยขอวิ่งไปเอาเนื้อก่อนนะ โอ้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 ราบร้อยราบร้อยส้มหล่นส้มหล่น โอ้ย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  โอ้ย เนื้อเนื้อ จะได้เนื้อและหนังเอาไว้ครับเสื้อผ้าแล้วก็ครับของใช้นะ เนื้อนี่เราเอาไว้ย่างกินยังชีพนะทุกคน สัตว์ใหญ่เนี้ยได้เนื้อเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ย เนื้อเต็มกระเป๋าเราวิ่งช้าแล้วทุกคนกระเป๋าเต็ม พี่ออยอาจจะต้องเอาเนื้อกับหนังไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาล่ามันอีกทีหนึ่ง ดูดิวิ่งได้แค่นี้ นี่เรากลับมาอีกรอบนึงนะทุกคนตัดมาที่เรากลับมาเฮ้ย ทีเร็ก จับเจ้าบรอนโต้สัตว์ใหญ่ เกาะอาร์ค วินั่นมีเจ้าสามเขาตายตัวหนึ่งมึงฆ่าของตัวของกูเลงไว้เปล่าวะ เฮ้ย สามเขามันยังอยู่ไม่ใช่เหรอไอตัวเวล30อันนั้นเวล21แน่เลยตาย วิ พี่ออยว่าเราควรจะไปขโมย เจ้าสามเขาเนื้อสามเขาที่ตาย ทีเล็กมันคงไม่เห็นนะเนาะ เราแอบแอบไปดีกว่า ก่อนที่เนื้อมันจะหายไป เจ้าทีเล็กสีขาวๆนั้นมันคงไม่เห็นเราหรอกเนาะ ขอเนื้อหน่อยนะ ตายแล้วตายแล้ววิ่ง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  ตายแล้วทีเล็กมันเห็นไหมเนี่ย อุ้ยวิ่ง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  วิ่งไม่ออก วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก โอ้ยเบรกแทบไม่ทัน โอ้ มันใกล้มากเกินไป ถ้ามันเห็นเรานะมันฟัดเราก่อนเลยนะทุกคนมันไม่ได้ฟัดแบบเจ้าสัตว์อื่นเลยนะ โอ้ยม้าน้อยเจ้าม้าลายแก โอ้โอ้โอ้ อันตรายยิ่งยวด อ่ะ แจ็คโอ้ยปีน โอ้ยมันปีน โอ้ยเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ โอ้อันตรายรอบตัวทุกคน กำเวรเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเลือดลดเลือดพี่ออยลดอ้าว มา ตรงนี้จังไดเนี่ย โอ้ย เอาละ และพี่ออยก็ตัดมาอีกทีหนึ่งวิ่งตามหาอีกทีหนึ่ง และแล้วเราก็เจอแจ็คพอตดันดันดันถึงเวลจะแค่11แต่นาทีเนี้ยดีกว่าไป ยิงแถวแถวเจ้าทีเร็กเนาะ ตัวนี้เลยนะทุกคน มันติดบั๊กมันติด ต้นไม้มันออกไม่ได้ พี่ออยฝีมือมาก เอาตัวติดต้นไม้เฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ จะออกมาแล้วจะออกมาแล้วโอ้ยวิ่ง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  วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก อะ มันติดบั๊ก สบายสบายเรา เพราะฉะนั้น ได้สบายสบายจ้ายิงไปเรื่อย เออ เรียบร้อย มันสลบแล้วนะทุกคน โอ้ย นึกว่าลืมผลไม้ เราเอาเมโจเบอรี่คือองุ่นม่วงมันชอบกินองุ่นม่วงที่สุดนะไอ้พวกสัตว์กินพืชเนี่ย เดี๋ยว ต้องดูลาดราวแหละ สัตว์ร้ายมันจะแบบอยู่ใกล้ๆไหมถ้ามันอยู่ใกล้ๆแล้วเราแย่เราอาจจะโดนมันแอทแทกแล้วมันจะกินสัตว์เราที่สลบด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ้ยเจ้าหมีอยู่ใกล้ๆ ดังนั้น สามเขาตัวแบบเวลต่ำชนสามเขาด้วยกันไม่น่ามีปัญหา เจ้าหมีนี่ดิใกล้ๆเนี่ย มันดีคือดีมันอยากจะแบบ ฟัดเราเนี่ยเอาอะไรแน่ไม่ได้เลยนะทุกคนกระเตโกตรงโน้น โอ้ย 12.9% เองอ่ะทุกคน อุ้ย ผักไม่มีแล้วอ่ะพี่ออยต้องไปเก็บผักมาเพิ่มมีแค่40อันเองอ่ะผัก เอ้ยเมล็ดมะม่วงไอ้เนี่ย เมเจอร์เบอรี่เนี่ย โอ้ยนึกว่าเอามาเยอะจำได้ว่าเอามาเยอะทำไงดีวะ อาจจะต้องเก็บผักแถวนี้ให้ใส่ให้มันกินอ่ะ9แล้วเว้ย เอาละ มันตัวอะไรตีกันใกล้ๆวะเนี่ย น่าจะไม่มีนะ มันขอเก็บผักก่อนเด้อ เก็บผักเก็บผัก เก็บด้วยมือนี่แหละมันคงได้บ้างแหละ จะไปให้เจ้าสามเขาว่าตอนนี้มันสลบอยู่ทุกคน ง่ายๆว่าอย่าไปเก็บใกล้เจ้า มือไปโดนเจ้าสเตโกแล้วเป็นเรื่องเลยล่ะ โอ้ยรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ เอาละ ได้พอสมควรอันนี้องุ่นดำฟีดให้มันกินมันจะสลบต่อตัวนี้เป็นพิษ อย่าไปกินเล่นเชียว โอเคมีอะไรใกล้ๆไหมขอเก็บเพิ่มหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองยาสลบไงพี่ออยไม่มียาสลบใช่ไหมมีนิดหน่อย ฉะนั้นนะเก็บผักเนี้ยแล้วแต่ดวงเลยนะมันจะแรนดอมว่าเราจะได้ผลไม้อะไรไม่รู้แหละ แต่มันก็จะติดมาเรื่อยๆ ตอนนี้ผ่านไประยะหนึ่งแล้วมาดูกันว่ามันใกล้จะ ฟื้นหรือยัง ตอนนี้ 71% แล้วอะทุกคนใกล้ความจริงแล้ว เจ้าสามเขา ฉันจะตั้งชื่อแกว่าไตรวันไทเซอร์ท็อปนั่นเองไตรวัน ตั้งง่ายๆขี้เกียจตั้ง <laughs> ใกล้แล้ว 77% แล้ว เราต้องเฝ้าอ่ะทุกคนเดี๋ยวมันมีพวกสัตว์ร้ายมาตอนนี้ตัดมา 96.8% แล้ว ตึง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 ใกล้จะได้แล้ว แกจะได้เป็นลูกฉันนะเจ้าสามเขา อ๋อ เจ้าดอนจะเป็นตัวต่อไป ว่า อ่ะ ได้แล้วทุกคน ไตร โอ้ no พิมพ์ผิด ไตร ไทเซอร์วันโอเค เซอร์ผิด ซีโอเค เราต้องตั้งชื่อก่อนนะทุกคน โอ้ย อ่ะ มี เฮ้ยนี่เรามีอานมันขอฝากของด้วยนะเธอ จ้า นี่ นี่เป็นไงติดบั๊กเลิกติดบั๊กกันเลยทีเดียว ไป กลับบ้านกันกลับบ้านกัน โอ้โอ้ เจ้าหมีควายนี่แกอย่ามาเดินใกล้ฉันไม่รู้นิสัยว่าแกจะแบบฟัดฉันเมื่อไหร่ แกฟัดลูกฉันตายฉันจะฆ่าแกดู เดินอ้อมๆไปอ้อมไป stamina หมด เหลือตรงนี้แหละ นั่นเพื่อนแกใช่ไหมเจ้าแดง ทรอยเซอร์วันนั่นเพื่อนแกใช่ไหม เดินไปข้างๆไปทักทายกันหน่อยมา stamina หมดเลยนี่ ค่อยเดินไปค่ะทุกคน เดินกันไปเดินกันไป เธอจ้าเอ๋จ้าเอ๋เขามาแล้ว เขามาแล้วฉันจะกลับไปอยู่บ้านข้างบนกับพี่ออยแล้วนะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชิดำ เฮ้ย สวัสดีจ้า ไปก่อนนะ ฉันมีเจ้านายใหม่แล้ว เจ้าไทเซอร์ตัวนี้เราเพิ่งจับได้เนี่ย ไอ้ที่อยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรอะทุกคน stamina หมด เฮ้ย โอ้ย อะไรวะอะไรวะ วะ แกอย่ามาลองของกับฉัน ตัวเท่ามดน้อย ภารกิจของเราสำเร็จค่ะทุกคนเราได้สัตว์ตัวแรกมา เจ้าสามเขา คำรามมากเลยว่ะ เฮ้เป็นบ้าเลยอ่ะเรามีสัตว์ขี่ตัวแรกแล้วเป็นเจ้าสามเขา ประโยชน์มากเลยนะในขั้นต้นน่ะ โอ้ย ที่เดินช้านี่ไม่ใช่อะไรเรี่ยวแรงหมด โอ้โหโอ้โห เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า สามเขาสีแดงสวยสดขี่แล้วจ้า ป่านนี้ ZLO กับ Neo เป็นยังไงบ้างมีสัตว์ขี่กับเขาหรือยัง เฮ้ยสองคนนั้นกากค่ะทุกคนไม่เรื่องหรอก จับได้มั่งไหมจับไม่ได้มาบอกด้วยนะ ZLO กับ Neo อ่ะเดี๋ยวจะไปช่วยจับ ทีนี้เราจับสัตว์รอสองคนนั้นก่อนนะคะ คนนั้นเนี่ยยังไม่เข้ามาเซิร์ฟเลย ไม่รู้อยู่ตรงมุมไหนเนี่ย เพราะเขายังไม่มีสัตว์ขี่นะ การเดินข้ามมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะเอาชีวิตรอด เพราะว่ามันมีสัตว์ร้ายระหว่างทางเยอะ โอ้ ทุกคนเห็นขวาบนอะไรนั่นไหมอะ เอเรียนที่ไหนวะ อุ้ย โอ้ย มองไม่เห็น ขึ้นไปอีกหน่อยทดสอบ เฮ้ย มันเกาะอะไร แกเกาะอะไรอยู่กลางอากาศอยู่กับจิ้งจกเลยเว้ย เฮ้ย ดูซิไหนดูอยู่ไหนวะ ดูดิ Enforcer เวล 11 มันเป็นร่าง2ของ Defense Unit เป็นตัวแสบ มีการลอยกลางอากาศด้วยเฮ้ ตลกละ กลับบ้านกันนะ กลับบ้านกัน ตึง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 อุ้ยน้ำนะกินนิดหน่อย กินนิดนึง เวลาที่เราขี่สัตว์อะทุกคน stamina เราจะไม่ลดเวลเรา เราก็จะหิวน้อยลง หิวน้ำน้อยลงด้วย เพราะว่าแต่สัตว์เรามันหิว แต่ว่ามันก็มีอาหารอยู่ในกระเพาะไงที่เราใส่ผลไม้ไปอะ เพราะฉะนั้น มีสัตว์เลี้ยงอาจจะประโยชน์กับเรามากเลย โอ้ พี่ออยรำคาญมันนะ ให้มันวิ่งตามดีกว่า มา มา เจ้าสามขาวมาเนี่ย ถ้าเราขี่มัน stamina มันจะลด แต่ถ้ามันวิ่งตามเราโดยที่เราไม่ขี่ stamina มันไม่ลด เอ้ย มา มา อุ้ย อึบ โอ้ย ปะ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 มานี่ มานี่ มานี่ เราจะสร้างบ้านข้างบนนี้กันก่อนนะทุกคน เราจะเอาอาณาจักรสร้างตรงกลาง ตอนนี้เราสร้างชั่วคราวเป็นแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้ไปก่อน เพราะว่าตัวสัตว์ร้ายๆมันไม่ค่อยขึ้นมาหรอก เดาเอานะว่ามันไม่ขึ้นมาพวกทีเล็ก มาทางนี้เลยจ้า มาทางนี้เลยลูก ไฮเซอร์วัน มาทางนี้เลย สวยจังเลยนะลูกอ่ะ สวยจังเลยนะจ๊ะ โอเค โอเค ไม่ให้มันวิ่งตาม มันวิ่งตามเนี่ย บางทีแบบเราลืมตัวเราวิ่งลงไปมันวิ่งตามไปแล้วมันโดนแอทแทกตาย มันตกเขาตาย กินน้ำหน่อยกินก่อน เอ้ย สำเร็จ การจับ สัตว์ ได้หนึ่งตัวมาไว้ใช้งานสำเร็จแล้ว ต่อไปเราจะจับ เจ้า ก้อนนะทุกคน พบกันใหม่นะ ทุกคน บ๊ายบาย